แต่รอยลูกค้าดูเหรอ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะผม
มาแล้ว อยากกินต้องได้กินเนาะ มามาจากอ่อนนุช โอ้ เอฟ ซี จากอ่อนเนาะ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับผม
เก้าแปดศูนย์นะคะ จ้า
วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มากินทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม วันนี้ลูกค้าบอกว่า เอฟ ซี เอฟ ซี มาจากอ่อนนุชเลยนะครับผมต้องขอบคุณ ทุกพื้นที่นะครับผม เอฟ ซี ทุกที่เลยนะผมยินดีต้อนรับนะครับ กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผมชอบ เนื้อแบบไหนรูปแบบไหนนะผมสามารถเข้ามาเลือกมาสั่งเนื้อที่ร้านได้เลยนะครับผม มีให้เลือก หลาย
เลือกเนื้อเจาะเนื้อให้ดูพี่บ่าว
เนื้อนะครับผม เจาะเนื้อให้ดูทุกลูกเลยนะครับผม
เจาะเนื้อให้ดูก่อน
ไม่ดีเจ้อ้อมก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนให้ นิ่มไปแข็งไปเอาให้ถูกใจลูกค้า บางทีลูกค้าก็กินเนื้อไม่เหมือนกันนะเห็นไหมครับ คิวนี้ก็เป็นสุกพอดีทานสุกพร้อมทานนะครับ สำหรับ ออเดอร์ส่งต่างจังหวัดนะครับ มีร้านเจ้อ้อมมีโปรโมชั่นส่งฟรีนะครับผม ช่วงนี้นะสำหรับที่จะส่งต่างจังหวัดนะครับ เอฟ ซี
ฟรีไปเรื่อยๆจนกว่าลูกค้าจะเบื่อนั่นแหละพี่บ่าว
โปรโมชั่น อ๋อ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรี เจ้อ้อมบอกว่าไม่มี
ส่งฟรีมาตั้งแต่วันแม่แล้วนะพี่บ่าวตั้งแต่วันที่
อ๋อเริ่มใช่ครับ
สิบสองเหรอ
ใช่ครับ ส่ง
ก็ลูกค้าก็ทวงมาเรื่อยๆบางทีลูกค้าก็เห็นคลิปเก่าอย่างเงี้ยเอาเอา
ส่งฟรีตั้งแต่วันแม่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะพี่บ่าว
อ๋อ
ไปต่อยาวๆเลย
ครับ
ไม่ต้องไหนหรอกค่าส่งกล่องละร้อยยี่สิบบาทเองนะคะออกให้
ครับ ขอให้ แต่ราคาก็โลละสองร้อยบาทนะครับผม ค่าส่งส่งฟรี ทั่วประเทศ สองถึงสาม วันถึงนะครับผม ลูกค้าต้องโอนเงินนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ลูกค้า เพราะว่ามันเป็นผลไม้สด เดี๋ยวเผื่อลูกค้าไม่รับตีกลับนี้ก็ไม่ไม่ได้ครับ ไม่ได้ โอ้โห ดูภูนี้
วางอยู่เนาะ
เปลือกบาง แม่เลือกลูกได้สวยมากเลยครับ
อย่างเงี้ยมันถึงจะจมเขี้ยวไง
โอ
<laughs> จงเจ้
มิดเลยค่ะ
แม่บอก แม่บอกว่าต้องแบบนี้
เนียนเลยค่ะ
ต้องแบบนี้ ลูกใหญ่ๆ พูจุกๆแบบนี้ ถึงกับปิดกล่องไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
น่ะก็บอกแล้วนอกเนี้ยตรงนี้มันขาดตรงนี้มันขาด
มาเลย
ถุง
มาเลย
นายเอ้ยเดินไปก็ได้หมด
ถุงไฮโซมาไหม เดี๋ยวขาด
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าด้วย
ขอบคุณค่ะ
มาจากอ่อนนุชเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว
จ้าว่า
<laughs> ครับ
ว่าไงคะคุณแม่
ส่งฟรีเหรอ
อ๋อส่งฟรีเขาจะส่งเป็นพัสดุส่งไปเป็นกล่องส่งเป็นขนส่งไป
ต่าง พัสดุต่างจังหวัด ขนส่งต่างจังหวัดครับแม่
อย่าส่งเป็น
เนื้อแบบสุกสุกพอดีทานก็มี
พักใส่กล่องไว้ให้ลูกค้านะแล้วก็เขียนราคาติดไว้เลยนะ
แกะ สำหรับลูกค้ากินน้อย
สำหรับลูกค้ารีบเร่งรีบด้วยพี่บ่าว
กินไม่เยอะเร่งรีบมาถึงไม่อยากรอนาน
แกะ กล่องไว้เลยจ้ะ
นี่สุกพร้อมทานดูครับ
แต่ที่นี่เขามาเขาอยากเห็นแม่ค้าแก่หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับมันมัน มันได้อรรถรสกว่ากันครับ
เออ
แค่ได้ดู ก็เพลินแล้วครับ
แกะใส่กล่องไว้ก็แกะใหม่แพ็คใหม่นี่แหละบอกลูกค้าไปนะคะ
แพ็คแพ็คใหม่เรื่อยๆไม่มีค้างคืน
มันร้อนบางทีลูกมีลูกเล็กลูกอ่อนอะไรมาด้วย
ครับ
จะได้ไม่ต้องรอ
แพ็คใหม่ก็ขีดละห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง เนื้อแบบกรอบหวาน เนื้อสุกพอดีทานกรอบนอกนุ่มในมีให้เลือกนะครับ สำหรับลูกนี้ที่เจ๊อ้อมกำลังปอกอยู่ก็เป็นเป็นเนื้อแบบ
อะไรลูก
สุกสุกพอดีทาน
ฮะ เอาลงห้าใบเอง มีพอไหม นี่มีพอไหม
มาแล้วเห็นไหมเนี่ย
ได้ละ
สั่งแป๊บเดียว <laughs> วิ่งแต่ทุเรียนก็พอแล้วเราบอก
ไปไหนจ๊ะ
สำโรง
โอ้สำโรง ค่ะสำโรงใช่ไหมคะ กุญแจไม่อยู่นะเบสต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วเอาขี่รถเบสมานะลูก แบกมาเหรอได้ ได้หมด
เรียบร้อย ประมาณประมาณนี้แหละเฮีย
ใหญ่ไหม
กินหลายๆวันครับ
ลูกเล็กกว่านี้ก็ได้ไม่เป็นไร
อ่าลูก
จ้า
มาคิวคิวนี้เฮียบอกว่ากรอบนอกนุ่มในจัดไปหนึ่งลูกนะครับผม ลูกย่อมๆหน่อยว่างั้น กรอบนอกนุ่มในนะครับ เดี๋ยวเจ๊อ้อมก็จะหาให้ลูกค้าเลย
อันนี้แข็งกว่านี้แข็งไปไง
ชุบ
ตาคอไหมเคาะสุกห่างขึ้นขายไหม หรือว่าให้น้องลงเลย
ลูกนี้ไหม ได้ไหม เจ๊
พี่บ่าวแน่นๆ
เดี๋ยวเฮียใส่ถุงมือสวมสวมนิ้วไว้แตะดูครับว่าถูกใจไหม นี่
โอเคเนาะขอบคุณ
เรียบร้อย
สี่โลสอง เพจคอยจะเป็นตกกระป๋องหรือพี่เบ้า อะเพจเราจะตกกระป๋องหรือพี่เบ้าได้อยู่เนาะ
บอครับได้อยู่ได้อยู่ไม่
ได้อยู่ได้อยู่พวกเรานะเพจเรา
วันนี้วันนี้ร้านเจ้อ้อมก็มียูทูบเบอร์ช่องดังนะครับผมมาจากต่างประเทศมารีวิวร้านนะครับผม
เพราะ
ก็ยินดีต้อนรับนะครับผม ทุกคนนะครับผมสุดปังจริงๆเลยต้องขอบคุณ
เจอจากพี่บ่าวนี่แหละมั้งพี่บ่าวเอาไปลงให้
ต้องขอบคุณเจ้อ้อมเหมือนกันนะครับผมที่ให้บ่าวนิพลได้มารีวิวให้ นำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับผมให้ลูกค้าได้รู้จักร้านนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมเนี่ย
สี่โลสองนะช่วยจำด้วยนะพี่บ่าว
สี่โลสองครับลูกนี้
ลูกค้าก็ อายุเยอะแล้ว สวยค่ะสวย
<laughs> สวยๆอันนี้เป็นเนื้อเนื้อ
สวยโอ้ลูกค้ากดไลค์ให้เลย
อันนี้อันนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในนะครับ ลูกค้าสั่ง สี่กิโลสอง สำหรับพ่อค้าที่จะมารับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมนะมาได้เลยนะครับผม
ขายปลีกราคาส่งมีนะคะลูกค้าสนใจ
ขายปลีกขายส่งนะครับ
โทรเบอร์ร้านเลยด่วนๆเลย
นี่ทักเพจร้านหรือโทรเบอร์ร้านได้เลยนะครับผมติดต่อ
มิจฉาชีพเยอะพี่บ่าวระวังบอกลูกค้าด้วยเจอทุกวัน
ใช่ครับ ถ้าโอนเงินโอนบัญชีเดียวนะครับผม
โอนก็โทรมาสอบถามเบอร์ร้านก่อน
โทรมาสอบถาม ก่อนโอนเงินนะครับ เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในลูกค้าแต่ละคนก็กินเนื้อไม่เหมือนกันนะ
ไปส่งออนไลน์ตาเขาเรียกออนไลน์ส่งออนไลน์
บางทีคนหนึ่งก็กินกรอบนะอย่างคิวก่อนหน้านู้นอ่ะลูกค้าบอกว่ากินกรอบเลย เอาเนื้อแบบไหนครับลูกค้า โอเคครับกรอบนอกนุ่มใน เอาเป็นลูกครับ กรอบนอกนุ่มในอีกหนึ่งลูก เรียบร้อยสำหรับคิวนี้ครับผมเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์กด
สี่โลสองแปดสี่ศูนย์จ้า
แชร์กด subscribe ด้วยนะผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะกับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผมร้านเปิดทุกวันเปิดตั้งแต่ สิบโมงเลยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ตอบไปเลยนะคะแม่หายแม่หรอก สี่โลพอดีจ้า
วันนี้ทุเรียนเยอะนะครับร้านเจ้อ้อมนะ ลูกค้าที่สนใจที่อยู่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับรีบออกมาดู ออกมาเลือกดูได้เลยนะครับ เยอะจริง
สวยค่ะ สี่โลแปดร้อยพอดีจ้า โอ้ สวยมากเลยพี่บ่าวหนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะลูกค้าเนาะดูเพิ่มอีกสักลูกไหมคะ
ภู ภูใหญ่ๆเลยแม่ ครับผม โอ้สวยๆครับขอบคุณครับ
เหมือนก้านยาวเลยนะพี่เปล่า
สวยมากครับ ขอบคุณครับ
เปลือกบางด้วยนะ
ใช่เปลือกบางด้วยเลยครับ
เปลือกบางลูกค้าบอกขอเปลือกบางๆ
เฮียรอบนี้เฮียคัดเองนะครับผม จุกๆไปเลยนะครับผมคุณแม่ <laughs> แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับแม่
นุ่มใน อยากมาดูว่าฟินแค่ไหนสวัสดีค่ะ ว้าวพี่บ่าวพี่บ่าวเห็นไหมพี่บ่าวว้าว นี่ที่มาของคำว่าไก่ฉีกนะคะ เพราะว่าอะไรพี่ หอมมากเลย อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในเนื้อไก่ฉีกของจริง ลูกค้าสั่งมาสามภูเหลือสองภู อืม เอาไป
นี่ครับ เรามากินกันหน้าร้านเลยนะครับผม
เดี๋ยวก็ถ่ายก่อนก็แยกเนาะ กรอบนอกนุ่มในกรอบนอกนุ่มในไก่ฉีก
อร่อยครับ
นี่ของจริงไก่ฉีกของจริงนะคะ